ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะมาพูดถึงการรีวิวรายละเอียดเชิงลึกของรถถังหลัก T-84 Oplot-T รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถถังที่ทรงพลังและเป็นที่จับตามองทั่วโลก รวมถึงการเข้าประจำการในกองทัพบกไทย Oplot-T ที่ถูกพัฒนาขึ้นในยูเครนถือเป็นการพัฒนาล่าสุดของตระกูล ที แปดสิบ และ ที หกสิบสี่ ของโซเวียตมันถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองการแข่งขันกับรถถังสมัยใหม่ในตลาดโลกและประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในผู้ใช้งานหลัก ทำให้เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจว่ารถถังรุ่นนี้มีประสิทธิภาพ คุ้มค่าและเหมาะสมกับกองทัพไทยแค่ไหน Oplot-T เป็นรุ่นส่งออกของรถถัง T-84 Oplot ของยูเครน ซึ่งพัฒนาต่อยอดมาจาก ที แปดสิบ ยู ดี ความโดดเด่นของ Oplot-T คือการผสมผสานระหว่างเกราะที่แข็งแกร่งระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่และอำนาจการยิงที่รุนแรงทำให้มันจัดอยู่ในกลุ่มรถถังหลักยุคที่ สาม ที่มีศักยภาพสูงสำหรับประเทศไทยที่ต้องการยกระดับกองทัพหุ้มเกราะโดยคำนึงถึงราคา การซ่อมบำรุงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ Oplot-T ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจแต่เมื่อมาดูรายละเอียดจริงๆแล้วรถถังรุ่นนี้ทำผลงานได้ดีเพียงใดกันแน่ มาเริ่มกันที่แนวคิดการออกแบบ Oplot-T ถูกสร้างขึ้นด้วยโครงสร้างเตี้ยตามสไตล์รถถังสายโซเวียต ซึ่งทำให้เป็นเป้าหมายที่เล็กลงบนสนามรบ น้ำหนักรบประมาณ ห้าสิบเอ็ด ตันเบากว่ารถถังตะวันตกอย่าง เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams ของสหรัฐหรือ Leopard สอง เอ เจ็ด ของเยอรมนีที่มีน้ำหนักมากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตันความเบานี้ทำให้ Oplot-T เคลื่อนที่ได้คล่องตัวกว่าโดยเฉพาะในภูมิประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ถนนและสะพานอาจไม่รองรับน้ำหนักมหาศาลของรถถังตะวันตก กำลังเครื่องยนต์ของ Oplot-T ใช้เครื่องยนต์ดีเซล หก ที ดี สอง อี แบบ สอง จังหวะ Multi-Fuel ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าสามารถทำความเร็วบนถนนได้สูงสุดราว เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกลประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร หากติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริม ในบริบทของไทยความคล่องตัวถือเป็นปัจจัยสำคัญ แต่รายงานพบว่าระบบเครื่องยนต์ยูเครนซับซ้อนต่อการซ่อมบำรุงมากกว่าดีเซลทั่วไปทำให้การจัดหาชิ้นส่วนและการบำรุงรักษาบางครั้งเป็นปัญหา ด้านการป้องกัน Oplot-T ใช้เกราะผสมผสานพร้อมด้วยเกราะระเบิดปฏิกิริยา เค โอ เอ็น ที เอ เค ที ห้า ที่สามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะพลังงานสูงและหัวรบจรวดต่อต้านรถถังได้ ตัวรถยังติดตั้งระบบดับเพลิงอัตโนมัติ ระบบป้องกันอาวุธเคมีนิวเคลียร์และชีวภาพรวมถึงชุดป้องกันเชิงรุก เอส เอช ที โอ อาร์ เอ หนึ่ง ซึ่งออกแบบมาเพื่อรบกวนสัญญาณจรวดต่อต้านรถถังด้วยการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์และปล่อยควัน แม้ไม่ทันสมัยเท่าระบบป้องกันเชิงรุกแบบยิงสกัด แต่ก็ยังเพิ่มโอกาสรอดชีวิตได้มากกว่ารถถังรุ่นเก่าๆที่ไทยมี อำนาจการยิงหลักของ Oplot-T คือปืนใหญ่เรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร สามารถยิงกระสุนหลากหลายชนิดทั้งเจาะเกราะ สะเทินเกราะ ระเบิดแรงสูงรวมถึงจรวดต่อต้านรถถังที่ยิงผ่านลำกล้องได้ ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายหุ้มเกราะหรือเฮลิคอปเตอร์ระยะไกลได้ถึง ห้า กิโลเมตร ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติทำให้ใช้พลประจำรถเพียง สาม นายได้แก่ผู้บังคับการรถ พลยิงและพลขับอย่างไรก็ตามระบบ autoloader ก็มีข้อจำกัดเรื่องความเร็วการยิงและความปลอดภัยของกระสุน สำหรับอาวุธรอง Oplot-T มีปืนกลร่วมแกน เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บนป้อมสำหรับต่อต้านอากาศยานและกำลังพล ระบบควบคุมการยิงของ Oplot-T มีการติดตั้งกล้องตรวจจับความร้อน คอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุนและกล้องเล็งเสถียรภาพสำหรับทั้งผู้บังคับการและพลยิง ทำให้สามารถรบทั้งกลางวันและกลางคืนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถึงแม้ในทางปฏิบัติจะยังไม่ทันสมัยเท่าระบบดิจิทัลของรถถังตะวันตกอย่าง Leopard สอง แต่ก็ยังถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่เมื่อเทียบกับรถถังเก่าๆของไทยเช่น เอ็ม สี่สิบเอ็ด Walker Bulldog หรือ Type หกสิบเก้า ในด้านประสบการณ์ใช้งานจริงไทยสั่งซื้อ Oplot-T จำนวน สี่สิบเก้า คันตั้งแต่ต้นทศวรรษ สองพันสิบ แต่การส่งมอบล่าช้าเนื่องจากสถานการณ์การเมืองและอุตสาหกรรมในยูเครน ส่งผลให้กองทัพไทยต้องหันไปสั่งซื้อรถถัง วี ที สี่ ของจีนเพิ่มเติม ซึ่งจีนสามารถส่งมอบได้รวดเร็วกว่าและราคาถูกกว่า ปัญหาการส่งมอบล่าช้าของ Oplot-T ทำให้เกิดข้อสงสัยในเรื่องความยั่งยืนขององค์การพึ่งพารถถังจากยูเครน อย่างไรก็ตามเมื่อรถถัง Oplot-T ถูกส่งมอบกองทัพไทยได้จัดเข้าประจำการในกองพลทหารม้าที่สองผลการฝึกและการใช้งานแสดงให้เห็นว่ารถถังมีสมรรถนะที่น่าพอใจ แต่ปัญหาหลักคือการซ่อมบำรุงและการจัดหาชิ้นส่วนทดแทน โดยเฉพาะในสภาพอากาศร้อนชื้นของไทย เครื่องยนต์ยูเครนบางครั้งมีปัญหาความร้อนสูงเกินไป สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าการนำเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อภูมิอากาศยุโรปเข้ามาใช้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาจต้องการการปรับตัวอย่างมาก เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งรถถัง วี ที สี่ ของจีนแม้จะมีเทคโนโลยีบางส่วนด้อยกว่า แต่มีข้อได้เปรียบเรื่องราคาและการสนับสนุนหลังการขายที่มั่นคงกว่า ในขณะที่ Leopard สอง เอ เจ็ด ของเยอรมันมีความล้ำสมัยที่สุดแต่ราคาแพงเกินไปสำหรับงบประมาณของไทย ดังนั้น Oplot-T จึงตกอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางระหว่างความล้ำสมัยของตะวันตกและราคาที่เข้าถึงได้ของจีน ในด้านราคา Oplot-T เสนอขายให้ไทยในราคาประมาณ เจ็ด ล้านดอลลาร์ต่อคันซึ่งแพงกว่า วี ที สี่ ของจีนที่ราว ห้า ล้านดอลลาร์ แต่ถูกกว่ารถถังตะวันตกที่มีราคากว่า สิบถึงสิบสอง ล้านดอลลาร์ แม้ราคาจะสะท้อนถึงเทคโนโลยีเกราะและระบบที่ทันสมัย แต่เมื่อรวมกับปัญหาการส่งมอบล่าช้าและค่าซ่อมบำรุงสูง ก็ทำให้เกิดข้อถกเถียงว่าไทยคุ้มค่าหรือไม่ จนถึงปี สองพันยี่สิบหก Oplot-T ยังคงเป็นรถถังที่มีศักยภาพบนกระดาษ ทั้งพลังยิงเกราะและความคล่องตัวแต่ความสำเร็จในระยะยาวขึ้นอยู่กับว่ากองทัพไทยจะสามารถรักษาระบบซ่อมบำรุงและการจัดหาชิ้นส่วนได้หรือไม่ เพราะอุตสาหกรรมของยูเครนยังมีความไม่แน่นอนสูง จากมุมมองสมรรถนะรถถังแสดงให้เห็นการยิงที่แม่นยำและเกราะที่ทนทาน แต่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ยังตามหลังคู่แข่งชั้นนำเล็กน้อย ระบบ autoloader ช่วยให้ใช้พลน้อยลงแต่มีข้อจำกัดบางประการ เครื่องยนต์ให้ความเร็วสูงแต่มีปัญหาในสภาพอากาศร้อนชื้น สรุปแล้ว Oplot-T คือทั้งตัวอ.